ขาวก่อนดำก่อนอะไรก็ได้ เย้ฉันชนะแล้ว พวกนู้นมันเล่นอะไรกันอะ
ไหนอะ เราไปแกล้งมันดีกว่าไหม ไป
อีนัทออก
ไม่ออก
อีตุ๊ดออก
แล้วแกจะทำไมอ่ะเบอร์ฉันเล่นกับช่อขิงอยู่ ถ้าแกมาทำแบบนี้ฉันจะไปฟ้องครู
ไปฟ้องสิฉันไม่กลัว
ฉันจะเล่นเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เข้าใจไหม
บิวทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
เฮ้ย มึงดูเด็กโดนแกล้งดิ
ไหนวะ
ไหนวะ เออ ไม่เล่นก็ได้ อีไม้เสียผี ไป พวกเรากลับ
ขิงใจเย็นๆ ไม่ต้องไปฟังคำพูดของพวกนั้นหรอก เรามาเล่นกันต่อเถอะ
เฮ้ย นั่นมันอีนัทกับอีช่อขิงเข้าไปเล่นในห้องสมุดนี่
เออ ใช่ ฉันว่าวันนี้เรามีอะไรสนุกสนุกๆทำกันแล้วล่ะ
เราลองท้ามไปเอกกันดีไหม
ไป ขิงดูอันนี้สิตลกมากเลย อุ้ยดูดิ
ดูดิ พวกนั้นอีกแล้วอ่ะ
นี่กินหนังสือให้ฉันหน่อยสิ ไปขิงกับห้องกันเถอะ
บิว เธอใช่ไหมที่เป็นคนเอารองเท้าฉันไปแอบ
ฉันไม่ได้ไปแอบนะอย่ามากล่าวหาฉันอย่างนี้
บิว ถ้าเธอทำแบบนี้ฉันจะไปฟ้องครู
ก็ลองไปฟ้องดูสิเดี๋ยวแกได้เจอหนักกว่านี้แน่ โอ้ยขิง ขิงเราจะไม่ทนกับไอ้พวกนั้นแล้วนะ เราจะไปเขียนจดหมายใส่ตู้แดง
เราไม่ยอมแล้วนะฉันทำกับเราเกินไปอ่ะ เราไปกันเถอะ
เซียนเซียนดูอันนี้สิ เราควรไปปรึกษาครูประจำชั้นดีไหม
ไหนขอดูหน่อย ว่างแล้วว่าเรื่องนี้ควรไปปรึกษาครูดีกว่านะ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะมาปรึกษาครับ
ค่ะเรื่องอะไรคะลูก
รุ่นน้องโดนกลั่นแกล้งแล้วเขียนจดหมายใส่ในตู้แดงครับ ผมและเพื่อนๆก็ไม่สามารถจะแก้ได้เลยอยากจะขอคำปรึกษาจากคุณครูครับ
เรื่องอะไรคะ อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณรับเรื่องให้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เรื่องนั้นก็คือการบูลลี่กัน เด็กคนนั้นนะคะก็กลายเป็นคนไม่มีเพื่อนคบด้วย ไม่มีใครเข้ามาเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็จะอยู่คนเดียว เพราะเพื่อนคนนั้นชอบแกล้งเพื่อนใช่ไหมคะชอบบูลลี่ก็อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนคบค่ะ เราอยากเป็นอย่างนั้นไหมคะ อ่าถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราต้องเป็นคนไหมคะเป็นคนน่ารักและก็ไม่กลั่นแกล้งเพื่อน การเตรียมตัวรับมือกับการ โดนกลั่นแกล้งหรือการรับมือกับการถูกเพื่อนบูลลี่เราต้องทำยังไง ข้อที่หนึ่ง เพื่อนบูลลี่เราเพื่อนแกล้งเราเพื่อนทะเลาะเราเราก็สามารถนำสิ่งที่คุณครูสอนไป ข้างต้นนะคะนำมาประยุกต์ใช้มาแก้ปัญหากับตัวเองได้ใช่ไหมคะ อ่านะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ ขอจบการ พูดถึงการบูลลี่นะคะเพียงแค่นี้ในคาบหน้าเจอกันใหม่นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครูสอนแล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นจะเข้าใจเลย อะไรดีวะลูกพี่
เอาเป็นไก่ย่างนะเอาไหม
พี่
ตีวะ
เดินไม่ดูตามมากันเรือเลยเหรอวะ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือวะไอ้ซิว ดำไอ้อ้วน
ไอ้เสียผี
ไอ้ปมฟูไอ้ปมยิกไอ้ไล่ ไอ้แข้งใหญ่
สะใจว่ะกลับดีกว่าว่ะไปลูกพี่
ไม่ต้องไปช่วยมันหรอกแปงสมหน้ามันอาจบูลลี่เราก่อนนี่
นะไม่ได้ดิวเป็นเพื่อนเราหนึ่งคนนะไปไปเขาเลย มา ดิวไม่เป็นไรไม่ต้องร้องนะ ทีนี้เธอเข้าใจความรู้สึกเราหรือยังที่เธอบูลลี่เราวันนั้นน่ะ
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันขอโทษนะ ที่ฉันบูลลี่เธอวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจจะบูลลี่เธอจริง
ไม่เป็นไรฉันให้อภัยเธออยู่แล้ว
ๆ งั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ